วิธีแก้เกม เมื่อเราจับได้ว่าแฟนของเราสามีของเรานอกใจ ทำยังไงต้องติดตามกันในคลิปนี้นะคะ และก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม cholly ด้วยนะคะ ที่แฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ ซึ่งชื่อเหมือนกันเลย Love Story by cholly นะคะ เข้าไปกดติดตามกันด้วยเนาะจะขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วก็รวมไปถึงช่อง TikTok ของเราด้วยนะคะ เอาล่ะที่รักขามาดูกัน สาวๆหลายคนขาคลิปนี้จะพูดถึงผู้หญิงที่ยังคงมีความรักให้กับแฟน ยังคงอยากได้แฟนหรือสามีกลับมา ดังนั้นอันนี้จะเหมาะมากสำหรับสาวๆที่ยังคงมีความรักให้แก่กันและกันนะคะ ยังไม่ได้อยากจะตัดขาดจากกัน ดังนั้นต้องทำตามที่ cholly บอกนะ สิ่งหนึ่งที่พอเวลาที่เราจับได้แล้วอะค่ะ เราจะต้องเป็นผู้หญิงที่ฉลาดคิด และค่อยๆทบทวนเรื่องราว แล้วก็ใจเย็นให้ได้มากที่สุด เข้าใจว่ามันทำยากแต่ต้องทำถ้าคุณจะรักษาผู้ชายของคุณเอาไว้ สิ่งแรกที่คุณจะต้องมีคือตั้งสติ เมื่อคุณมีสติคุณคิดทบทวนเนี่ย คุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนขึ้น โดยการที่เฮ้ยมีวิธีคิดหาจัดการยังไงดีวะ เพื่อให้แฟนของเราเนี่ยมันกลับมาหาเราแบบ100%พอเราตั้งสติได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราอย่าไปวิดไว้กระตู้หู ถ้าเราวิดไว้กระตู้หูจับได้ปุ๊บตีโพยตีพายโวกเวกโวยวายโทรจิกเหมือนเดิม แล้วก็ใจร้อนรุ่ม นั่นแหละคุณดึงพลังงานลบๆเข้ามาหาชีวิตคุณ แล้วมันจะทำให้พัง สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณพังก็คือคุณต้องกลับหันเข้ามาดูตัวเอง บางทีสาวๆหลายคนอาจจะไม่เคยโทษตัวเองเลย แต่บางสิ่งบางอย่าง อาจจะต้องหันกลับมาดูตัวเองด้วยว่า เอ๊ะ เราบกพร่องตรงไหน มันถึงได้ไปมีเมียน้อย มันถึงได้ไปมีนอกบ้าน อาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณมั่นใจว่าคุณมีแฟนแล้ว คุณมั่นใจว่าคุณมีสามีแล้ว แล้วคุณไม่ได้ดูแลรูปร่างตัวเองเลย จริงอยู่คุณดูแลสามีคุณดี คุณดูแลแฟนคุณดี แต่บางทีคุณอาจจะหลงลืมไง รูปร่างปล่อยให้อ้วนเฟอะเฟะฟะหน้าตาไม่แต่งผมเผ้าลุงลังนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลย ยุ่งวุ่นวายแต่กับแฟนของเรา ดังนั้นเปลี่ยนใหม่ มันเป็นเหมือนจิตวิทยาค่ะที่รักขา คุณจะต้องเอาความสนใจที่คุณไปสนใจผู้ชายนั้นดึงกลับมาสนใจตัวเองค่ะ เปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมทำให้ทุกอย่างเนี้ยบหมดค่ะ ไม่ต้องไปโวยวายถึงจับได้แล้วก็อยู่นิ่งๆ อยู่ให้เป็น ทำให้มันคิดว่าเฮ้ยผู้หญิงของเราแฟนของฉันเมียของฉันหายไปไหนวะ มันไปอยู่กับใครวะทำไมมันสวยขึ้นวะ จากการที่เขาเนี่ยไปสนใจอีเมียน้อยหรือกิ๊กต่างๆเนี่ยเขาจะกลับเข้ามาค่ะ แล้วสงสัยว่าเราไปทำอะไรกับใครที่ไหนอย่างไร ผู้ชายชอบไล่ล่านะคะ ดังนั้นมันจะกลับมาไล่ล่าเรา แล้วเขาจะเห็นว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น แล้วมันจะกลับมาสนใจเราลองทำดูค่ะ